สวัสดีครับผมแทค พงศกรครับ
คือมีอาการยังไงบ้าง
เริ่มแรกคือผมซ้อมมวยกติกามวยไทยครับ แล้วแบบว่าตัวเองอะยังไม่เคยเตะแบบว่า ติดเทควันโดมาก่อน คือตอนเด็กอะผมเป็นนักเทควันโดมาก่อนใช่ แล้วก็คือมวยไทยอะมันจะแบบใช้หน้าแข้งเตะไง แต่ด้วยความที่เราแบบติดเทควันโดมาเวลาแบบว่าเล่นเชิงมวยอะไรเงี้ย ก็เลยแบบว่าลองลองเตะกันแล้วแบบใช้ปลายเท้าเตะ ก็เลยทำให้แบบว่าข้อเท้าอ่ะหลวมแล้วแบบเอ็นอักเสบแบบเอ็นฉีกเล็กน้อยอะไรเงี้ย เลยทำให้แบบว่าข้อเท้าบวมพอแบบเดี๋ยวขึ้นภาพดูครับ นี่นี่คือภาพตึ๊ดๆๆคือข้อเท้าบวมแล้วก็แบบว่าทำการแบบว่ารักษาเอง ผ่านไปประมาณเดือนสองเดือนคือแบบ หายช้ามากนะแบบอาการบวมหายก็จริงแต่ว่าลึกๆข้างในมันยังแบบว่ายังใช้งานไม่ค่อยได้แบบเต็มที่ร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยก็เลยพิมพ์ว่าคลินิก กายภาพใกล้ฉันไม่รู้ว่าใกล้กี่โมงนะรังสิตกับเกษตรนวมินทร์ไม่รู้ว่าใกล้ไหมก็นั่นแหละฮะก็ได้เจอกับ physioman clinic ก็เลยตัดสินใจลองเข้ามาครับก็อันนี้ไม่รู้เลยครับ ใช่คือถ้าหมอไม่จับคือหมอจับแล้วแบบหลับตา คือไม่รู้คือไม่รู้คือหมอคือหมอจับข้อเท้าแล้วแบบหมอก็แบบ อะไรอย่างเงี้ยจับเอ็นตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ทีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเออเขย่าเขย่าอะไรอย่างเงี้ยก็ว่าเออข้อเท้าหลวมอยู่มีเสียงอะไรอย่างเงี้ยก็ทำการรักษาตามขั้นตอนไปที่คุณหมอเขาวางวางแผนและเตรียมไว้อะไรอย่างเงี้ยในการรักษาใช่ครับ หลังจากที่แบบว่ารักษาไปอ่ะสักระยะหนึ่งก็แบบว่ากลับมาใช้งานได้แบบเต็มที่ประมาณแบบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากข้อเท้าที่มันหลวมก็คือแน่นขึ้นอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็แบบว่าใช้งานได้ดีขึ้นครับแล้วก็กล้ามเนื้อของเราแบบแข็งแรงขึ้นกว่าเดิมจากการรักษาเองอะไรอย่างเงี้ยใช่อาจจะมีแบบว่าการเพิ่มเทคโนโลยีเข้ามาดูแลรักษาใช่ถ้ารักษาธรรมชาติมันถามว่าหายมันก็หายแต่อาจต้องใช้เวลานานในการแบบให้ร่างกายมันซ่อมแซมเองอะไรอย่างเงี้ยคือรักษาเฉยๆเนี่ยอาจจะอ่ะอาจจะหายส่วนหนึ่งแล้วแต่ว่ามันต้องบวกเพิ่มกับการ train ด้วย ซึ่งการ train ก็เหนื่อยเหมือนกันนะทุกคนใช่มันทำให้แบบว่า เหมือนแบบอ่ะคือเราอาจจะเป็นคนออกกำลังกายแหละแต่การ train แบบว่ากล้ามเนื้อเฉพาะจุดอ่ะมันก็มีความเหนื่อยไปไปอีกแบบหนึ่งที่เราไม่เคยทำมาก่อนใช่แต่ว่าข้อดีของมันคือจะทำให้กล้ามเนื้อส่วนที่เราเจ็บอ่ะหายได้เร็วขึ้นแบบว่าแข็งแรงขึ้นอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ ใครที่มีอาการบาดเจ็บไม่ว่าคุณจะแบบว่าเล่นแบดเตะบอลหรือแบบทำกิจกรรมอะไรต่างๆที่แบบว่าเกี่ยวกับกล้ามเนื้อที่แบบว่าเราไม่รู้ว่าเราเป็นอะไรกันแน่หรือแบบไม่รู้ว่าจะรักษายังไงอะไรเงี้ยทำไงก็ไม่หายคือก็คือสามารถเข้ามาที่คลินิกได้เพราะว่าคลินิกนี้มีทั้งคุณหมอที่เก่งแบบว่าสามารถวินิจฉัยเลยว่าเฮ้ยเหตุการณ์เนี้ย เอ็นตรงนี้แบบเกิดจากอะไรและนี่อะไรเงี้ยคือรู้หมดแล้วก็แล้วก็จะมาหาวิธีการรักษาไปพร้อมๆกันก็จะอธิบายในส่วนว่าเออเจ็บตรงนี้นะควรรักษาเริ่มจากอันนี้ก่อนอันนี้ก่อนไม่ควรทำอะไรควรนั่นควรนี่อะไรเงี้ยครับก็ลองเข้ามาปรึกษาได้ที่ physioman clinic ครับยังไงก็ฝากทุกคนด้วยนะครับ
อย่าลืมบอกด้วยว่าเราชนะมา
เออแล้วผมได้แชมป์มาด้วยนี่โชว์เลยโชว์เลยตัดมาตึ้งอันนี้คือเข็มขัดแชมป์ idol fight นะครับสามารถเข้าไปดูย้อนหลังได้ที่ idol fight ครับพิมพ์ว่าแทค พงศกรนะครับนี่อันนี้คือไม่ได้มาเพราะว่าผมเก่งนะครับแต่ว่าได้ได้มาเพราะว่า physioman clinic ครับถ้าไม่ได้ physioman clinic ดูแลเรื่องการข้อมือการ train อะไรอย่างเงี้ยหมัดผมคงไม่หนักขนาดนั้นหรอกครับยังไงก็ฝากด้วยครับขอบคุณครับ เย้
และแน่นอนนะครับอย่างที่ทราบกันนะครับนี่
หรือว่า ทุกคนที่มาเชียร์ผมในวันนี้ ขอบคุณมากขอบคุณทาง ครูมวยทุกคนนะครับที่ สนับสนุนผมมาตลอด ผมซ้อม ขอบคุณทาง physioman clinic นะครับที่ดูแลเรื่องกายภาพผมเพราะว่าเวลาผมซ้อมมวยผมเจ็บอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ขอบคุณมากๆขอบคุณทุกคนจริง
เสียงดังๆให้แทค พงศกร